ตอนที่ 36 โจวเสี่ยวนั่งโหวงเหวงอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น จ้าวฟั่นโจวออกไปซื้อของกินข้างนอก เธอมองไปรอบๆห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นของเขาเรียบง่ายจริงๆ มีแค่โทรทัศน์หนึ่งเครื่อง โซฟากับโต๊ะรับแขก ตู้เก็บของเบ็ดเตล็ด แล้วก็หมดแล้ว จะสำรวจบ้านเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ไหมนะ ไม่สนแล้ว เมื่อกี้เขาก็จูบฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันเหมือนกันนั่นแหละ ทำมาก็ทำคืน ห้องหนังสือน่าเบื่อ โต๊ะทำงาน คอมพิวเตอร์ หนังสือเล่มหนาใหญ่หนึ่งตั้ง เสแสร้งทำตัวเป็นปัญญาชนทำบ้าอะไรเนี่ย เตียงนอนยิ่งน่าเบื่อเข้าไปใหญ่ เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ ไม่มีแล้ว แล้วก็บนโต๊ะมีหน้ากากประหลาดอันหนึ่ง โจวเสี่ยวอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปหยิบขึ้นมาดู ทำไมมันดูคุ้นๆนะ เธอถือหน้ากากในมือพลิกไปมา น่าเกลียดชะมัด ทำไมรู้สึกคุ้นๆกับของหน้าตาน่าเกลียดนี้จังเลย มีเสียงไขกุญแจดังมาจากข้างนอก โจวเสี่ยวรีบวิ่งเหยาะๆออกจากห้องเขา แล้วกระโดดขึ้นไปนั่งบนโซฟา พอจ้าวฟั่นโจวเข้ามาก็เห็นโจวเสี่ยวนั่งอยู่บนโซฟา จงใจวางท่าตามสบาย ส่วนของในมือเธอคือ เขาเอาของไปวางบนโต๊ะอาหารแล้วเรียกเธอ มากินได้แล้ว โจวเสี่ยวลุกขึ้น จากนั้นก็จึงได้รู้ตัวว่าเมื่อกี้รีบมากจนเผลอหยิบหน้ากากนั้นติดมือออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แถมยังถือเสียแน่นอีก เลือดสูบฉีดขึ้นมาบนใบหน้า เธอแทบจะอยากให้มันกลายเป็นขนมปังกรอบแล้วกินมันลงไปทีละคำทีละคำจริงๆ วางไว้บนโต๊ะรับแขกก่อนก็ได้มากินเถอะ จ้าวฟั่นโจวดูเหมือนจะช่วยแก้หน้าให้เธอด้วยความหวังดี โจวเสี่ยวกลับลงไปนอนแบะบนโซฟา มือชูหน้ากากขึ้นมาถือเล่นแล้วพูดอย่างหมดแรง ฉันไม่อยากกินแล้ว ยังไงชีวิตคนเราคงน้อยมากที่จะมีใครขายหน้าได้เท่าฉัน ถ้างั้นก็หิวตายไปเลยแล้วกัน จ้าวฟั่นโจวหิ้วของมาวางบนโต๊ะรับแขก จากนั้นก็ช้อนตัวท่อนแขนบนของเธอขึ้นมา แล้วนั่งลงเอาหัวเธอหนุนตักเขา แล้วเอื้อมมือไปรื้อของในถุงพลาสติกบนโต๊ะ โจวเสี่ยวใกล้จะบ้าแล้ว ทำไมเขาถึงได้ทำทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องที่ควรอยู่แล้วนะ ฉันเคยบอกแล้วว่าจะคบกับนายเหรอ เคยเหรอ เคยเหรอ กินอะไรดี เต้าหู้ปลาเซเว่นดีไหม จ้าวฟั่นโจวเอาไม้จิ้มจิ้มเต้าหู้ปลายื่นไปป้อนถึงปากเธอ เธออ้าปากงับ นอนเคี้ยวแล้วลำบากไปหน่อย เธอจึงตะกายขึ้นมานั่ง เขาไม่ได้ห้าม แถมยังช่วยประคองเธอนั่งดีๆอีก จากนั้นก็ยื่นไม้จิ้มให้เธอ ทำไมฉันรู้สึกว่าหน้ากากอันนี้มันคุ้นมากเลย โจวเสี่ยวชี้ไม้จิ้มไปที่หน้ากากซึ่งถูกวางทิ้งไว้ เธอให้ฉันตอนที่อยู่อวิ๋นหนานไง จริงด้วย มิน่าฉันถึงว่ามันคุ้นๆ เธอป้อนเต้าหู้ปลาเข้าปากตัวเองอีกลูกพลางพูดอู้อี้ ที่แท้เมื่อก่อนสายตาฉันก็แปลกแบบนี้นี่เอง เคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด จ้าวฟั่นโจวนิ่วหน้า โจวเสี่ยวถลึงตาใส่เขา เริ่มควบคุมตัวเองอีกแล้ว แล้วนายเก็บของน่าเกลียดแบบนี้ไว้ทำไม เธอกลืนลูกชิ้นปลาลงไปในปากแล้วจึงค่อยพูด ของดูต่างหน้า เขาพูดอย่างเคืองๆ โจวเสี่ยวหน้าตึง นายดูของน่าเกลียดแบบนี้แล้วคิดถึงฉันเนี่ยนะ เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันคิดถึงเธอ ทั้งสองกินกันไปเงียบๆ มือโจวเสี่ยวหยิบรีโมทขึ้นมาเปลี่ยนช่องไม่หยุด ตาไม่ละจากโทรทัศน์ ส่วนอีกมือเอาของกินเข้าปากไม่หยุดเช่นกัน จ้าวฟั่นโจวจ้องใบหน้าด้านข้างของเธอ ผมข้ามแก้มถูกเธอทัดไว้ข้างหูลวกๆ เส้นผมบางส่วนชี้โด่เด่ เขาเอื้อมมือไปจับเส้นผมพวกนั้นทัดหูให้เธอดีๆ เธอตัวแข็งทื่อทันที จากนั้นก็ผ่อนคลายลง เสียงมือถือดังได้ถูกเวลาจริงๆ โจวเสี่ยววางรีโมทแล้วรับสาย แม่ แม่จะบอกว่าคู่ดูตัวครั้งหน้าเป็นเพื่อนบ้านน้าชายลูก เขาเป็นข้าราชการ คว้าไว้ให้ดีๆ ล่ะ แม่ โจวเสี่ยวยังไม่ทันได้พูด แม่ก็ตัดสายไปแล้ว ตั้งแต่ที่เธอเริ่มกระเสือกกระสนไปบนเส้นทางการดูตัวนี้ แม่เธอต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ช่วงนี้ผู้สูงวัยก็เลยโกรธจนไม่อยากจะพูดกับเธอให้มากความ เธอเก็บมือถืออย่างจนใจแล้วหยิบรีโมทขึ้นมาเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆ อยู่ๆ จ้าวฟั่นโจวก็แย่งรีโมทไปจากเธอ โยนทิ้งที่มุมโซฟา แม่เธอให้เธอทำอะไร ดูตัวน่ะสิจะอะไร เธอยักไหล่แล้วข้ามเขาไปเพื่อเอารีโมท เขารั้งตัวเธออย่างแรง เธอไม่ทันตั้งตัวจึงล้มลงในอ้อมแขนเขา เธอดิ้นรนจะลุกขึ้นแต่เขากดเธอไว้แน่น นายบ้าหรือไงปล่อยฉัน เธอนอนดิ้นอยู่บนตักเขา แขนขาปัดป่ายไปมาเหมือนเต่าที่ถูกจับพลิกหงายท้องเลย ไม่ให้ไป เขาอุ้มเธอขึ้นมานั่งบนตัก มือกอดเอวเธอจากด้านหลัง เกยศีรษะบนไหล่เธอ โจวเสี่ยวออกแรงแกะมือใหญ่ที่อยู่ตรงเอวพร้อมกับเค้นเสียงเย็นชา นายมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับฉัน จ้าวฟั่นโจวรวบแขนของเธอแน่น เอาคางซุกที่แอ่งไหปลาร้าของเธอ ใช้ปลายคางกดลงไปอย่างแรง เธอโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อหลบศีรษะเขาพลางโวยลั่น นี่ เจ็บนะ รู้จักเจ็บก็ดี ห้ามไป นายจะมายุ่งกับฉันทำไม ก่อนหน้านี้ใช่ว่าฉันจะไม่เคยไปดูตัวสักหน่อย เธอตีมือที่จับอยู่ตรงเอวอย่างแรง ก่อนหน้านี้มันเหมือนกันเหรอ เขาเริ่มโกรธแล้ว โจวเสี่ยวเอี้ยวศีรษะไปมองเขาด้วยความแปลกใจ ไม่เหมือนกันตรงไหน จ้าวฟั่นโจวโมโห เมื่อกี้พวกเขาอยู่บนโซฟา เธอกลับถามเขาว่าไม่เหมือนกันตรงไหน เขาจูบปากเธอแรงๆแล้วกัดไปหนึ่งที จากนั้นก็ปล่อยแล้วพูดว่า ก็ไม่เหมือนตรงนี้ไง เธอปิดปากที่ถูกกัด พลางมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ นายทำแบบนี้ได้ไง ทำไมจะไม่ได้ เขากัดคอเธอหนึ่งที พร้อมกับมองเธออย่างยั่วยุ มือโจวเสี่ยวที่ปิดปากอยู่เปลี่ยนไปจับที่คอ ทำไมนายหน้าด้านแบบนี้ เธอจูบกับฉันเสร็จก็จะไปดูตัว ใครกันแน่ที่หน้าด้าน เขาโกรธจนควันขึ้น จูบแล้วแน่สักแค่ไหนกันเชียว ฉันกับไช่หยาชือก็เคยจูบกัน ปากไว ใจตรง คือลักษณะพิเศษของเธอ จ้าวฟั่นโจวปล่อยมือ สีหน้าดำทะมึง โจวเสี่ยวไถลลงจากตักเขา แล้วหนีไปนั่งอีกฟากของโซฟา มองเขาจากระยะไกล เธอกลืนน้ำลายและเริ่มกลัว ไม่เคยเห็นสีหน้าท่าทางแบบนี้ของเขามาก่อนเลย ในสายตาเธอ เขากลายเป็นลูกระเบิดไปแล้ว สายชนวนค่อยๆมอดไหม้ ขยับเข้าใกล้จุดระเบิดทีละนิด โจวเสี่ยวขยับตัวบนที่นั่งอย่างไม่สบายตัว รู้สึกเหมือนนั่งทับอะไรบางอย่างอยู่ พอก้มดู ที่แท้ก็เป็นหน้ากากหน้าตาน่าเกลียดอันนั้น เธอจึงขยับตัวมากขึ้น จ้าวฟั่นโจวคิดว่าเธอจะไปจึงพุ่งเข้าใส่ทันที เธอตกใจ รีบตอบสนองด้วยการคว้าหน้ากากอันนั้นเขวี้ยงใส่เขา ตอนที่หน้ากากลอยมาทางจ้าวฟั่นโจว เขาก็ยกมือขึ้นป้องให้มันกระเด็นกลับ ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าถ้ามันกระเด้งกลับไปอาจถูกเธอเข้าให้ ดังนั้นจึงพลิกข้อมือปัดหน้ากากออกไปอีกทาง หน้ากากถักผ่านฝ่ามือที่ถูกลวกจนแดงของเขาไป เลือดไหลออกมาจากบาดแผลที่เป็นรอยบาดแผลยาวทันที โจวเสี่ยวเหม่อมองมือที่เลือดไหลไม่หยุดของเขา โลกตรงหน้าหมุนติ้ว จากนั้นก็เป็นลมไป จ้าวฟั่นโจวเห็นโจวเสี่ยวตัวอ่อนทรุดฮวบลงไปบนโซฟา ก็อึ้งไปในอึดใจหนึ่ง ก่อนจะรีบเข้าไปพยุงเธอนอนบนโซฟาดีๆ โดยไม่ได้สนใจบาดแผลที่มือ จากนั้นใช้มืออีกข้างที่ไม่มีเลือดกดลงตรงร่องปากใต้จมูก โจวเสี่ยวรู้สึกเจ็บจี๊ดตรงร่องปากใต้จมูกจึงค่อยๆได้สติ ทันทีที่ลืมตาขึ้นก็เห็นจ้าวฟั่นโจวนั่งยองๆอยู่ตรงหน้า จ้าวฟั่นโจวเห็นเธอฟื้นแล้วก็รู้สึกร้อนรนนิดหน่อย หลับตา เดี๋ยวฉันไปจัดการมือฉันก่อน โจวเสี่ยวรีบหลับตาอย่างว่าง่ายไม่กล้าขยับแม้แต่นิด หลังจากที่จ้าวฟั่นโจวจัดการกับมือเสร็จออกมา ก็พบว่าโจวเสี่ยวยังคงนอนหลับตาอยู่บนโซฟา ขนตากระพือน้อยๆ เพราะหลับตาแน่นเกินไป หางตามีหยดน้ำตาไหลลงมา ริมฝีปากเม้มแน่น ท่าทางน่าสงสารของเธอทำให้ความโกรธของเขาหายไปหมด เขาถอนหายใจแล้วก้มลงไปจุ๊บปากเธอสองที เสร็จแล้วลุกขึ้นเถอะ โจวเสี่ยวลุกขึ้นนั่งด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่กล้าประท้วงที่เขาขโมยจูบเธอเมื่อครู่ ตาอยากจะเหลือบมองมือเขาแต่ก็ไม่กล้า เธอรู้สึกผิดมาก ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอเบะปากขอโทษ รู้แล้วไม่เป็นอะไรหรอก จ้าวฟั่นโจวนั่งลงบนโซฟา เอามือข้างที่เจ็บวางไว้ข้างหลังอย่างแนบเนียน ให้ฉันดูหน่อย โจวเสี่ยวชะโงกหน้าเข้าไปจะดูมือเขา แต่เขาไม่ให้ดู พูดเพียงว่า ตอนนี้เรามีเรื่องสำคัญต้องคุยกัน คุยอะไร ห้ามไปดูตัว ไม่ได้ ฉันได้โดนแม่สับเอานะสิ เธอก็บอกแม่ไปสิว่าเธอมีแฟนแล้ว ฉันมีที่ไหนเล่า เธอพูดอีกครั้งสิ เขาหรี่ตามองเธอ นายจะมาขู่ให้ฉันคบกับนายไม่ได้นะ เธอพูดอย่างน้อยใจ งั้นเธอจะเอายังไง จ้าวฟั่นโจวรู้สึกแพ้ทางนิดๆ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอก้มหน้าเอานิ้วชนกันแล้ว ด้วยความลำบากใจ เสียงมือถือดังขึ้นอย่างถูกเวลาอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นย่วนหลวนหลวน ฮัลโหล รุ่นพี่ รุ่นพี่อยู่ไหน ตอนนี้กลับมาได้แล้วนะ อยู่แถวนี้แหละ งั้นฉันกลับเลยนะ เธอวางสายแล้วมองหน้าจ้าวฟั่นโจว เขาพูดอย่างจนใจ ไปเถอะฉันไปส่ง พอลงมาชั้นล่าง โจวเสี่ยวเห็นว่าเขาไม่คิดจะขับรถจึงอดทักทายไม่ได้ นายไม่ขับรถเหรอ เธอไม่อยากอยู่กับเขาตามลำพังนานขนาดนั้น อีกอย่าง เธอเหลือบมองมือของเขาทั้งสองที่จับกันแน่นแวบขึ้น เธอก็ไม่อยากจับมือเขาเดินไปตามถนนด้วย เธอคิดว่าตอนนี้ฉันขับรถได้เหรอ เขาเอามือข้างที่พันแผลให้เธอดู เธอหดตัวเล็กน้อย ทำไมเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าเธอกลัวเลือด เขาดึงมือกลับอย่างรวดเร็ว มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอวดสักหน่อยนี่นา เธอพึมพำ อยากดึงมือที่ถูกกุมไว้กลับมา มือนายข้างนี้เปื้อนยา ฉันไม่อยากจับมือกับนาย จ้าวฟั่นโจวจ้องเธอ ไม่คิดหน่อยเหรอว่าใครเป็นคนทำ ยังมีหน้ามารังเกียจอีก อย่าขยับสิ มันเจ็บนะ เขามุ่นคิ้ว อืม ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าขยับอีก ชั้นล่างของที่พักโจวเสี่ยว เธอบอกบ๊ายบายเขาและกำลังจะขึ้นไป แต่เขาไม่ยอมปล่อยมือเธอ สองคนต่างยืนนิ่งอยู่ตรงเชิงบันไดแบบต่างคนต่างไม่ยอมกัน ก็ได้ก็ได้ นายปล่อยมือฉันสิ เดี๋ยวฉันให้คำตอบนายพรุ่งนี้ โจวเสี่ยวพูดอย่างหงุดหงิด เขาจ้องเธอนิ่งๆครู่หนึ่ง จากนั้นจึงปล่อยมือ ครั้งนี้ฉันจะไม่จากเธอไปไหนอีกแล้ว อืม แล้วก็เรื่องจูบก็แน่มากนะ ฉันจูบเธอคนเดียวเท่านั้น เธอรีบขึ้นตึกไปอย่างเร็ว จบตอนค่ะ